พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาวุโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา อัคคิทานังวารังกันตัง สิวาลิจมหาเถ รัง อาหังวันทามิสุรโต อาหังวันทามิ
เริ่มก็เกิดด้วยความศรัทธา หลวงตามาเมตตาสั่งสอนท่านชี้แนะนำแนวทางพุทธพรหมปัญโย ดูใจ มันฝึกฝน สวดมนต์และแผ่เมตตา
ช่วยดวงจิตที่ยังติดกัน หลงลอยไปด้วยความเศร้าหมองอาราธนา บารมี พุทธพรหมปัญโย สัพเพ ปรับภพภูมิให้ไป ตามกรรม
เชื่อมกระแสของจักรพรรดิและไตรสรคม ไปทุกที่โดยผ่านรูปและนามเรา ด้วยความรักและความเมตตา
บท จักรพรรดิ น้ำใจ เมตตาแห่งน้ำใจยิ่งใหญ่ทุกโศกก็พังสลายด้วยเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน ชีวิตนี้มีประโยชน์จะสร้างแต่คุณความดี ชีวิตเรามีคุณค่า ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์ช่วยงานหลวงปู่หลวงตา ชีวิตเรามีคุณค่า ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์ สร้างประโยชน์ไม่สร้างโทษ ชีวิตนี้มีประโยชน์ ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู
เชื่อมกระแสของจักรพรรดิและไตรสรคม ไปทุกที่ โดยผ่านรูปและนามเรา ด้วยความรักและความเมตตา บท จักรพรรดิ นั้นแทนเมตตาแห่งน้ำใจยิ่งใหญ่ทุกโศกก็พันสลาย ด้วยเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน ชีวิตนี้มีประโยชน์จะสร้างแต่คุณความดี ชีวิตเรามีคุณค่า ก็เดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์ช่วยงานหลวงปู่หลวงตา ชีวิตเรามีคุณค่า ก็เดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์สร้างประโยชน์ไม่สร้างโทษชีวิตนี้มีประโยชน์ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู ชีวิตนี้มีประโยชน์ขอเดินตามรอยธรรมย้ำรอยครู
เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่ อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบหลวงตา ชีวิตลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร โอ้หลวงตา ทำให้ลูกรู้จัก เมตตา ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีหลวงตานั้น อวยพรให้ หัวใจ อยากให้หลวงตารู้ ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร จักรพรรดิคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ จักรพรรดิทำอย่างไร พวกเราเหล่าพุทธภูมิพวกเราพร้อมหน้าพากันสวดมนต์ พระพุทธพรหมปัญโย ท่านมีเมตตารวมบุญให้เรา สวดมนต์นี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติชาติพระศาสนา หลวงตามา ท่านคอยขัดเกลากำนักเป็นเบาให้เราภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
อคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเช มิ
สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
พุทธังอธิฐามิ ธ สวดมนต์ก็คือหนทางแห่งความสว่างนิพพานสดใส พุทโธ ธัมโมสังโฆ ภาวนาไปไกลสรณคม สวดมนต์และแผ่เมตตาหลวงปู่สอนว่าอย่าลืมตัวตาย พวกเราจงร่วมกำลังสวดจักรพรรดิไป ตลอดเวลา สัพเพ กำหนดภพภูมิส่งบุญนี้ไปทั่วทั้งสามแดน พรหมา เบื้องบน อบายเบื้องล่างมนุษย์ทั่วไป ไตรภูมินรกโลการวมโมทนาด้วยกันกับเรา องค์เทพเทวดา ร่วมโมทนาด้วยกันกับเรา ทุกรูปทุก นามร่วมโมทนาด้วยกันกับ เรา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชันตุสัพพะโร โค วินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีอันเทียงคายุโก ภาวะอภิวาทานาสิเรสเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโสอัตถลาโทสุขิโตวิโรนโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพหิยาติปิสาอัตถลาธาสุขิตาวิโรนหา อโรคาสุกิตาโหหิสหสะเพหิยาติปิเตอัตถลาธาสุขิตาวิโรณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสะเพหิยาติเพภวตุสัพพมังคลัง เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง วเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทานร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไลน์งามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์งามนะครับสามารถดูบนหน้าจอบนเพจ Facebook YouTube Instagram และบน TikTok ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆท่านทราบนะครับ วันที่สองตุลาคมนี้นะครับ เรามีหล่อพระศรีอริยเมตไตรกะไหลทองหน้าตักห้านิ้วจำนวนหนึ่งร้อยองค์นะครับ และเราก็มีทอดพระป่าสามัคคีนะครับที่สถานธรรมยางงามนะครับ ท่านใดท่านใดที่จะเข้ามาร่วมงานในวันที่สองตุลาคมนะครับ รบกวนตรวจ เอ ที เค มาล่วงหน้าพร้อมถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนและลงวันที่ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อมายืนยันเจ้าหน้าที่หน้างานนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ตรวจมาล่วงหน้านะครับทางเราไม่มีตรวจ เอ ที เค หน้างานนะครับ ท่านใดที่จะบูชาพระศรีอริยเมตไตรกะไหลทองพระศรีอริยเมตไตรลมดำมันปู เหรียญกฐินพญายมราช เขียนก้อนทองแผ่นทอง เขียนทองนะครับหรือบูชาวัตถุมงคลอื่นๆนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไลน์งามได้เลยนะครับ ทำที่บ้านให้เป็นบุญทำที่บ้านให้เป็นวัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านพร้อมกับเราห้ารอบได้นะครับ ผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และบน TikTok ได้เลยนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านด้วยนะครับสาธุ